ครับสวัสดีพี่ๆยามเช้าๆนะครับ ก็เช้านี้นะครับผมก็จะพามาดูสวนผักของผมนะครับ นี่เลยนะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มโตขึ้นนะครับ หน้าสุดนี้ที่เห็นเลยคือ Green Cos นะครับ นี่นะครับบางคนอาจจะสงสัยทำไมปลูก8ต้นในกล่องเดียวนะครับนี่ เพราะว่าตอนนี้มันยังต้นเล็กอยู่นะครับ เห็นไหมบางต้นก็จะเป็น6ต้นนะ บางกล่องจะเป็น6ต้นเห็นไหมครับเนี่ย ก็คือ ผมปลูกไว้เผื่อเอาไว้คัดนะครับ ปลูกไว้แบบนี้เผื่อเอาไว้คัดหาต้นที่สวยที่สุดนะครับ พอมันโตใบเริ่มชนกันแบบนี้นะครับ ผมก็จะเริ่มแบบคัดเอาต้นที่ไม่สวยออก เช่นแบบนี้เห็นไหมครับ มีหนอนมากินแบบนี้เห็นไหม มันจะมีแบบต้นที่ยืดต้นที่ไม่สมบูรณ์ต้นเล็ก ๆ อะไรแบบนี้นะครับ พอมันเริ่มโตขึ้นเราจะคัดทิ้งอยู่แล้วนะครับ จะไม่เก็บไว้เห็นไหมเอ่ยแบบเนี้ย ไม่สมบูรณ์เห็นไหม เนี่ยแบบนี้ดูมันเล็กกว่าเพื่อนนะ ต้นที่มันดูยืดๆอะไรแบบนี้นะครับ เราก็จะคัดออก เนี่ยอันนี้เหมือนกันเห็นไหมผมคัดมาไว้กล่องสุดท้าย มันเป็นต้นที่ไม่สวยเลยเนี่ย ใบมันไม่สวยนะครับ ต้นนี้ก็กำลังโต นี่เลย อันนี้ก็เป็นกรีนโอ๊กนะครับ ผมไม่ได้ปลูกหลายเดือนแล้ว ผมเพิ่งมาปลูกครั้งแรก ปีนี้ผมปลูกครั้งแรกผมบอกเลย เพราะว่าช่วง ฤดูร้อนช่วงนั้นเดือนมีนาเมษาผมไม่ปลูกเลย เพราะว่าผมคิดว่ามันผมปลูกไม่ได้ใช่อะไรหรอก ผมปลูกแล้วมันไม่สวย ผมก็เลยไม่ปลูกดีกว่า ผมปลูกแล้วมันเหมือนทิ้งปุ๋ยไปเปล่าๆเสียดายเงิน ก็เลยเปลี่ยนมาปลูกพวกปัตตเวียสลัดแก้วนะครับ แต่ช่วงนี้เริ่มจะเข้าฤดูหนาวแล้วเนาะ อากาศเริ่มเย็นขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็เลยลองปลูกกรีนโอ๊ก แล้วก็ตรงนั้นเป็นเรดโอ๊ก ตรงนี้เรดโอ๊ก เพิ่งจะกลับมาปลูกกรีนโอ๊กเรดโอ๊กนะครับ กวางตุ้งก็เหมือนกัน กวางตุ้งก็เพิ่งปลูก เพราะว่าช่วงหนึ่งเพิ่งย้ายแปลงมาเนาะนี่แปลงใหม่ผมเพิ่งย้ายมามันยังไม่เข้าที่นะครับ ก็เลยไม่ได้ปลูกอะไรเท่าไหร่ ผักที่เคยปลูกก็ไม่ค่อยได้ปลูก คอสก็เหมือนกันนะ <laughs> ถ้าว่าผมแต่ก่อนผมไม่ได้ปลูกผักพวกนี้เลยที่เห็นเนี่ยผมไม่ได้ปลูกเลยคอสไม่ได้ปลูกกรีนโอ๊กเรดโอ๊กไม่ได้ปลูกกวางตุ้งไม่ได้ปลูก ผมมาปลูกสลัดแก้วกับบัตเตอร์เบียนะครับ เพราะว่าผักสองผักนี่ผมรู้สึกว่า ฤดูร้อนแค่ไหนมันก็เอาอยู่ มันสู้แสงแดดได้รากไม่เน่านะครับ ก็เลยปลูกสองผักนี้นะครับผม นี่ครับจะสังเกตว่ามีสแลนกรองแสงนะเห็นไหมครับ อันนี้มันสามารถรูดปิดเปิดได้นะ อันนี้ผมปิดไว้ผมอันนี้เลยเพราะว่าวันนี้แดดแรงอยู่นะครับ ผมก็เลยปิดไว้เลย นี่นะครับ พามาดูกรีนโอ๊กเนาะเรดโอ๊กเนาะ เดี๋ยวดูรากผักก่อนละกัน ดูรากมันก่อน นี่นะครับ ถือว่าโอเคนะ ในกล้องไม่รู้มันเห็นยังไง นี่นะครับ ก็ถือว่าโอเค เห็นไรแดงอยู่ตัวหนึ่งก็ช่างมันเถอะ <laughs> ผมไม่ค่อยอะไรกับไรแดงเท่าไหร่ ปลูกแบบปล่อยๆไปง่ายๆเนาะ อันนี้มันยืดหมดแล้ว ทำไมมันถึงยืดแบบนี้ก็เพราะว่าปลูกใกล้กันแบบนี้แหละ นี่นะครับ บางคนสงสัยทำไมกล่องหนึ่งอย่าปลูก ไม่ให้ปลูกเยอะ ไม่ให้ปลูกหลายต้น ก็เพราะแบบนี้ พอปลูกใกล้กันใบมันเบียดกันชนกัน แล้วสุดท้ายมันก็จะยืด อันนี้ดูดีๆนะ อันนี้คือผักอายุประมาณเกือบ 30 วันแล้ว อันนี้ก็เหมือนกัน เกือบ 30 วันเหมือนกัน ดูขนาดต้นดีนะครับ นี่ อันนี้ขนาดต้นจะประมาณนี้เลย แต่มาดูอันนี้ เห็นไหม มันจะต้นเล็กๆแบบนี้นะครับ เห็นได้ชัดเจนเลย เดี๋ยวมาดูรากหน่อย รากเป็นยังไงเอ่ย โอ้ รากขาวนะ รากสวยมากเลย เพราะว่ามันแทบไม่มีปุ๋ยในนี้นะ ผมแช่น้ำเปล่าไว้เฉย เอาน้ำปุ๋ยเก่า น้ำปุ๋ยจากพวกนี้แหละมาเทใส่ เทใส่มันไว้ ผมว่าจะไปกินอยู่ มันก็ดูสวยดีเนาะ <laughs> เหมือนแบบต้นกล้าเหลือก็เลยเสียบๆทิ้งไว้เฉยๆนะครับ ไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันหรอก อันนี้มาดูเรดโอ๊กนะครับ นี่นะครับ เรดโอ๊กของเรา เรดโอ๊กก็กำลังโตขึ้นมาเนาะ ไม่แน่ใจอายุกี่วันเนี่ย 20 น่าจะเกือบ 20 แล้วเนาะ อันเนี้ย เพราะผมปลูกผมไม่ได้นับวันนะครับ นี่ครับ ราก อ๋อ รากก็ถือว่าโอเค ในกล้องไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ แต่จริงๆมันดูขาวอยู่เนาะ ในกล้องดูไม่ขาวเลย <laughs> เหมือนรากเน่าดูในกล้อง แต่จริงรากขาวอยู่นะ อันนี้ก็ปลูกทิ้งไว้อย่างเดียวเลย รอมันโตเนี่ย เห็นไหม อันนี้ก็แปดต้นนะครับ ปลูกแปด อันนี้หก <laughs> อันไหนที่กล่องเจาะแปดรูผมจะใส่แปดต้นไปเลย แต่พอมันโตขึ้นผมก็จะแยกออกอยู่ดี ผมจะไม่ให้มันขึ้นโตแปดต้นแบบนี้ เห็นไหม แบบนี้นะครับ ดูอันนี้ คือมันไม่สมบูรณ์เห็นไหมครับ ปกติจะเป็นแบบนี้เนาะ แต่อันนี้เป็นแบบนี้ก็คือไม่สมบูรณ์ ผมก็คัดทิ้งแล้วก็เอาตัวนี้เอามาใส่แทน แล้วก็หาอะไรมาปิดรูไว้ แค่นั้นครับ นี่เลย อันนี้ที่พามาดูตั้งใจถ่ายวันนี้ก็คือ อยากให้ดูผักชุดนี้ก่อน ก่อนที่จะเก็บนะครับ นี่เลย ตอนนี้มันเจอปัญหาสองอย่างเลย หลักๆก็คือตอนนี้เป็นโรคใบจุดครับ อันนี้เป็นโรคใบจุดนะ สลัดแก้วนะครับ อันนี้ แล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสกลนครนะครับ ฝนตกหนักทั้งสัปดาห์เลย ไม่มีแสงแดดเลยนะครับ ทำให้ผักผมยืดนะครับ มาดูกัน ยืดแล้วเป็นยังไง เป็นแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเอาขึ้นมาดูเลย เห็นไหมครับ ไม่สวยเลย ทั้งใบจุดเห็นไหมเนี่ยใบจุด อันนี้คือเรียกว่าโรคใบจุดนะครับ โรคใบจุดนี้อันตรายมากๆน่ากลัวมากๆ ก็คือถ้าเป็นแล้วไม่หายง่าย ๆเลยนะ กว่าจะหายมันต้องหายามารักษายากมากเลยนะครับ อันนี้ผมก็เลยจะไม่ปล่อยไว้แล้ว ผมจะอาจจะเก็บวันนี้เลยนะครับ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้ดูก่อนที่จะเก็บเดี๋ยวจะไม่ได้เห็นกันเนาะ อันนี้ก็คือมันยืดเห็นไหมทรงมันไม่ได้มันไม่สวยเอาง่ายปล่อยไว้มันก็เสียเวลาเปล่าๆก็เลยจะขายแบบนี้ ดีไม่ดีปล่อยไว้ต้นมันก็จะใบเหลืองใบไรรากเน่าไปหมด สุดท้ายก็ได้ทิ้งเปล่าๆก็เลยจะขายเลย อย่างน้อยก็อาจจะได้กำไรมานิดนึง อาจจะไม่ได้เยอะเพราะว่าน้ำหนักมันยังเบาเนาะก็ดีกว่าไม่ได้เลยดีกว่าขาดทุน ปล่อยไว้อาจจะขาดทุนก็ได้นะครับ นี่ครับ อันนี้กรีนโอ๊กนะครับ อันนี้ผมดีใจมากผมปลูกกรีนโอ๊กแล้วมันโอเคแบบนี้นะ <laughs> เพราะว่าผมกลัวนะมากๆเลยหน้าร้อนแบบนี้คือปลูกแล้วมันรากเน่านะครับ แต่นี่ปลูกแล้วยังโอเคอยู่ แต่ก็รอดูระยะยาวกว่านี้เนี่ยนะครับ รากถือว่าโอเค ลืมบอกว่าผักอันนี้เป็นชุดแรกที่ผมปลูกใส่กล่องแซลมอนเห็นไหมครับ กล่องจะยาวๆนะ นี่เลย ผมปลูกมาปีกว่าเกือบจะ2 ปีแล้ว จะ2 ปีแล้วนะครับ อีกไม่กี่เดือนก็2 ปี ก็คือผมไม่เคยปลูกใส่กล่องแซลมอนเลยนะ เนี่ยกล่องแบบนี้ผมไม่เคยปลูกเลยนะครับ ก็เลยแบบได้กล่องแซลมอนมาก็ลองเอามาปลูกดูนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ในกล่องแซลมอนผมเริ่มเยอะแล้ว ผมจะเปลี่ยนให้หมดทั้งแปลงนี่แหละนะครับ ก็อันนี้เห็นไหมครับใส่ออกซิเจน อันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะซื้อมาใส่หรอก อันนี้มันเป็นของเก่าพี่นะครับ พี่เอามาใส่ตู้ปลาแล้วมันไม่ได้ใช้ทีนี้ก็เลยเอามาลองลงในกล่องนี้ดู เพื่อจะเปรียบเทียบว่ากล่องที่ไม่เติมออกซิเจนกับกล่องที่เติมมันจะแตกต่างกันยังไง อันนี้ต้องมารอดูอีกระยะยาวเนาะ ตอนนี้ก็มันเห็นไหมเห็นชัดเจนหรือเปล่าผมรู้สึกว่ามันยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ว่ากล่องที่เติมและยังไม่เติมมันต่างกันยังไง ในเรื่องของระบบรากก็คล้ายๆกันขาวเหมือนกันนะ ไม่มีอะไรแตกต่างกัน แต่เท่าที่ดูมันก็นิดนึง ไม่รู้จะพูดว่ามันแตกต่างมากไหมมันต่างแค่นิดเดียวนะครับ ก็เลยยังไม่สรุปว่ามันต่างเพราะเราเติมออกซิเจน หรือว่าต่างเพราะตัวของมันเองเนาะก็ดูแบบเห็นไหมมันก็เป็นพุ่มต่างกันอยู่นะ แต่ก็มีต้นไม่เป็นพุ่มเหมือนกัน แต่รวมๆแล้วมันก็เท่าๆกันกับกล่องอื่นที่ไม่เติมออกซิเจนก็เลยยังไม่สรุปว่าตอนนี้เติมออกซิเจนแล้วมีผลดีไหมนะครับนี่เลยนะครับ โอเคมาดูคอสนะครับทีนี้ คอสนี้ก็น่าจะได้ขายเร็วๆนี้เนาะจริงๆมันเป็นผักชุดเดียวกันนะ จริงมันก็ต้องรอขายพร้อมกัน แต่ว่าดูแล้วมันเหมือนใหญ่ขึ้นมาแล้วนี่ครับ คอสกำลังเริ่มโตแล้ว จริงๆ อันนี้รออีกประมาณ1สัปดาห์ก็โตพอขายแล้วนะ แต่จริงๆผมก็อาจจะรอขายพร้อมพวกนี้ก็ได้ จะได้ไปขายพร้อมกันเนาะ เพราะว่ามันปลูกพร้อมกันไง <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูคอสชุดนั้น อันนี้คืออันนี้ก็คอสนะ ฝั่งนั้นก็คอสเห็นไหม ตรงสุดตรงนั้น ฝั่งนั้น อันนั้นก็ green cos เหมือนกัน แต่มันยืดนะครับ มันยืดกว่าพวกนี้ เพราะว่าช่วงที่ฝนตกแล้วมันปิดสแลนไว้ มันไม่มีแสงแดด แต่ผมไม่ได้เปิดสแลนมันก็เลยยืดกว่าพวกนี้ สุดท้ายมันก็เลยจะได้เก็บไปทั้งบ่อเลย เก็บขายทั้งบ่อนะครับ นี่ ผมว่าอาจจะเก็บวันนี้วันพรุ่งนี้นี่แหละ แต่มันยังคอสมันยังดีกว่าสลัดแก้วอยู่ สลัดแก้วนี่มันยืดมากๆเลยนะครับ ยืดแทบแบบไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ แต่สงสัยมันเป็นผักที่มันยืดง่ายด้วยแหละ เพราะอะไรนะครับ มาดูตรงนี้ คอสเห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นคอสมาอยู่ดี มาเป็นสลัดแก้ว2ต้นเนี่ย สังเกตได้เลยว่าคอสอยู่ตรงนี้ก็ยืดประมาณนี้แหละ ก็ถือว่ายืดมากอยู่เนาะ ต้นนี้ก็ไม่ยืดมาก แต่ว่ามาต้นนี้ก็ยืดมาก วิธีดูต้นกล้ายืดมันต้นผักยืดเป็นยังไงมาดูแบบนี้ เห็นไหมครับ มันจะเป็นลำต้นขึ้นแบบนี้ เนี่ยเป็นลำต้นเป็นยาวๆขึ้นแบบนี้ อันนี้เรียกว่าผักยืดนะ บางคนยังสงสัยว่าอะไรคือผักยืดเนาะ ไม่รู้จักนะครับ มันเป็นลำต้นขึ้นแทบทุกต้นเลย เห็นไหมครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ เป็นลำต้นขึ้นแบบนี้เลย อันนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหม เนี่ย อันนี้เรียกว่าผักยืดนะครับ มันยืดแทบทุกต้นเลยแหละนะครับ แต่ก็ยังรอดูอีกสักนิดนึง ถ้ามันไปต่อไม่ไหวเราก็จะขาย รีบขายเลย เพราะว่าผมกลัวโรคใบจุด เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นปัตตาเวียมาเสียบไว้เฉยๆ ปัตตาเวียตามที่ผมบอกผมช่วงฤดูร้อนผมปลูกปัตตาเวีย ผมว่ามันสวยนะปัตตาเวีย อันนี้มันยังต้นเล็กนะครับ เห็นไหม ถ้ามันโตแล้วมันสวยมากๆเลย เนี่ยครับ ผมจะว่ามันสวยกว่ากินโอ๊กด้วยซ้ำใบของมันผมชอบเอาง่ายผมชอบกว่ากินโอ๊กแล้วแต่คนชอบแหละ ผมชอบปลูกอันนี้ด้วยมันดูสวยดูแบบปลูกง่ายดีนะครับ อันนี้มันเหลือแบบต้นตรงนี้มันตายผมก็เลยมีต้นนี้เหลือก็เลยมาเสียบไว้ นี่ครับ ก็เลยบ่อนี้นะก็จะเก็บแล้วก็อาจจะไม่ได้เห็นบ่อนี้มาปลูกพวกผักอันนี้อีกแล้ว เพราะว่าผมคิดว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่เนาะ ตามที่เห็นในคลิปว่าผมลงไปว่าผมทำบ่อตัวนี้เพื่อปลูกนะครับ ผมว่ามันไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ เพราะว่ามันปลูกแล้วมันเป็นแบบนี้แหละนะครับ ผมปลูกหลายชุดแล้วนะ มันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าที่ผมลองดูสำหรับผมทำนะ คนอื่นทำนะ ผมเห็นเขาทำนะมันสวย แต่ผมทำแล้วมันไม่สวย ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเนาะ การดูแลกันอะไรก็อาจจะต่างกัน ผมอาจจะดูแลไม่ดีเท่าเขาแหละ ก็เลยไม่สวยเลยนะครับ ก็เลยผมเก็บผักชุดนี้เสร็จแล้ว ผมคิดว่าผมจะเปลี่ยนบ่อเนี่ยมาปลูกกวางตุ้งทั้งหมดเลย ไม่งั้นก็ขึ้นช่ายดีไหมเนาะ ขึ้นช่ายก็น่าสนใจนะ ผมอยากปลูกขึ้นช่ายอยู่นะ เพราะว่าขึ้นช่ายผมไม่พอขาย แต่ที่พื้นที่ตรงนี้ผมคิดอยู่ว่า ตอนนี้ฝนมันหมดหรือยัง ถ้าฝนหมดแล้วผมก็ว่าจะทำตรงนี้ไว้ปลูกขึ้นช่ายเนาะ ผมอยากปลูกขึ้นช่ายมาก เพราะว่าขึ้นช่ายช่วงนี้ขายดีนะครับ อันนี้ก็อันนี้ครับ พามาดูฝั่งนี้ อันนี้ก็เป็นปัตตาเวียเนาะ น่าจะปัตตาเวีย ไม่ใช่กรีนโอ๊กแล้วมั้ง น่าจะปัตตาเวีย เพราะผมก็จำไม่ได้ ผมปลูกสลับไปสลับมา อันนี้กวางตุ้งนะครับ อันนี้ยังไม่โตเต็มที่นะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ รากก็ไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้ยาวไม่ได้อะไร แต่ก็กวางตุ้งมันปลูกง่ายสำหรับผมนะ นะครับ ดูแลหนอนได้ก็อยู่รอดแล้ว อันนี้ผมก็ลองเอาแซลมอนมาปลูกใส่ ก็อย่างว่าแหละ ถ้าผมย้ายไปบ่อนั้น ผมก็จะเอาพวกนี้ย้ายไปเลย อันนี้คือผมเก็บไปแล้ว เก็บเมื่อ 2-3 วันก่อน ส่วนอันนี้มันไม่สวย ผมเก็บไว้กินเอง ผมก็เมื่อคืนก็ไปต้มใส่มาม่ากิน อร่อยดีนะ นี่นะครับ มันกำลังพอกินเลย ยังไม่ขม ต้มใส่มาม่าอร่อยมาก ผมชอบนะ ชอบเอาไปต้มใส่มาม่านะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็พามาชมสวนเนาะ อัปเดตสวนให้ดูสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่ได้ดูนานละ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอพวกกรีนโอ๊กพวกนี้โต เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกที เพราะว่าที่ไม่ได้ลงคลิปก็มันไม่มีอะไรถ่ายนะครับ ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูดี มันไม่มีผัก ผักเพิ่งจะมามีช่วงนี้แหละ เพราะว่ามันไม่ได้มีนานละ มันไม่โตนะครับ จากนั้นก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเก็บผักพวกนั้นละไปขายนะครับ แล้วก็เจอกันอีกทีก็ผักกรีนโอ๊กชุดนี้โตเนาะ พวกนี้โตนะครับ สามแถวนี้โต เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีว่ามันเป็นยังไง แล้วก็มาอัปเดตกล่องที่เติมออกซิเจนนั่นด้วยนะครับ ว่ามันจะโตขึ้นกว่าเพื่อนหรือเปล่าเนาะ โอเคครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยละกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ